สวัสดีครับกับผมพลทหารชินกรบุญใหญ่เป็นทหารกองประจำการผลัดที่ สองหกสี่ ครับ เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ได้รับเงินเดือน เบี้ยเลี้ยง เครื่องแต่งกาย สิทธิรักษาพยาบาล สามารถเข้ารับการรักษาได้ฟรี การศึกษาผ่านระบบกศน ทางหน่วยสนับสนุนผู้ที่ต้องการจะศึกษาในระดับชั้นมต้นและมปลาย การฝึกวิชาชีพ เช่น บาริสต้า ทางหน่วยมีร้านกาแฟ ให้ทหารได้ฝึกชงกาแฟ เพื่อนำไปประกอบอาชีพ หลังจากปลดประจำการ ฝึกขับรถ ทางหน่วยมีการเพิ่มพูนทักษะการขับขี่ เพื่อใช้ในการสอบใบขับขี่ครับ ช่างยนต์ ทางหน่วยมีการฝึกซ่อมแซมเครื่องยนต์ เพื่อใช้ในการซ่อมแซมรถยนต์ของตัวเองได้ ช่างเชื่อม ช่างแอร์ ช่างตัดผมที่หน่วยมีร้านตัดผมเป็นของตัวเอง ใช้ฝึกการตัดผม โครงการจัดหางาน ทางกองทัพบกได้เซ็นสัญญากับ ซี พี เพื่อที่จะจัดหางานให้กับกำลังพลที่ใกล้จะปลดประจำการ และโอกาสในการรับราชการต่อ เช่น ทหารพราน และโอกาสในการบรรจุรับราชการสุดท้ายนี้ อยากจะเชิญชวนน้องๆ มาสมัครเป็นทหารกองประจำการเยอะๆ เป็นทหารไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด และมีผู้บังคับบัญชาใส่ใจดูแลอย่างดี สมัครเลยครับ โอกาสดีๆมาถึงแล้วครับ เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด